วันนี้เราอยู่ใน King Legacy กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงดันยากในวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะครับ ก็คือ ผมจะลงที่โลกหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนมันมันลงดันด้วยค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าลงที่โลกสองคนในเซิร์ฟอาจจะเต็มก่อน เพราะงั้นขอลงที่โลกหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าโลกหนึ่งเราสามารถหาเซิร์ฟที่มีคนน้อยๆได้ เราจะได้มาลงด้วยกันหลายๆคนนะครับ โอเคนะพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ และผมก็ลืมอัดตอนที่ลงลงไปหลายๆตาอีกเหมือนเดิมเพราะงั้นตานี้ก็คือตาแรกของคลิปซึ่งก็เกลือ และตาที่สองของคลิปนี้ผมก็ลงคนเดียวนะครับ ซึ่งก็เรียบร้อยโอเคครับ เกลือ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสุ่มหา passive ด้วยการที่ใช้สมุดระดับสีแดงนะ เพราะก่อนหน้าที่ผมใช้สมุดระดับสีชมพูคือแบบมันไม่มี buff ที่เพิ่ม damage กับ เอ็น พี ซี เลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาสุ่มหา passive ที่เพิ่ม damage กับ เอ็น พี ซี กันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะได้แบบยังไงอะ passive พวก nightmare อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ สมุดเล่มแรกแล้วก็เกลือไปเดี๋ยวเรา craft ใหม่ก่อนครับทุกคน เอาละเรา craft มาอีกเล่มนะครับมาเรามาสุ่มกันเลย ผมเตรียมของมา craft ยี่สิบเล่มนะครับ ทุกคนอ่ะเรียบร้อยครับทุกคนเกลือครับ ต่อไปครับเล่มที่สามครับผม สุ่มครับโอ้โห คือผมไม่ไม่ขออะไรมากนะ ขอแค่เป็น ขอแค่มี passive เสริมเพิ่มมาอีกอันก็พอแล้วไปเล่มที่สี่ครับปึ๊บโอ้โหโอเคครับเกลือ ต่อไปครับเล่มที่ห้าไปครับเปิดปึ๊บอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเห็น อะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนนี่คืออะไรฟึบอุ้ยอย่าบอกว่าผมจะได้ buff เสริมอ่ะปึ๊บปึ๊บนี่ไง Critical Strike โอกาสที่ตีแล้วจะติด critical มาครับ เราต้องมาลองดู critical แรงไหมเฮ้ยสองหมื่นแปดเหรอ ลองตีธรรมดาซิติดหรือเปล่า โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ทำการทดลอง buff critical ไปแล้วครับ ก็คือถ้าติด cri damage จะเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอันนี้คือผมได้เพิ่มความเสียหายกับ เอ็น พี ซี มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มาพร้อมแล้วเราลองมาใช้ passive ใหม่ในการลงดันดีกว่าครับ ซึ่งก็ใช้เวลาไปที่ สามสิบห้า นาที มาตานี้เราลองลงคนเดียวดูบ้างครับ แต่เหมือนว่า passive critical จะไม่ได้ช่วยให้ ping ลดหายไปเพราะงั้นตานี้ก็เลย ping แต่ก็ได้เวลาที่ถือว่าเร็วมากๆก็คือ สี่สิบเอ็ด นาที ตานี้ สามสิบเก้า นาที แล้วเราก็ลงคนเดียวอีกเกมนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ใช้เวลาที่ สี่สิบเอ็ด นาที ซึ่งก็ถือว่าปกติ แล้วก็ลงคนเดียวอีกเกมนะครับ ก็คือ สี่สิบเอ็ด นาทีเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะได้ลงดันต่อ ผมก็แวะมาเก็บกล่องไฮสักเล็กน้อย ซึ่งก็ tier สามไปด้วย โอ้โห โอ้โห tier สามได้ผล spin ครับทุกคน ไปครับ เรามาลงดันกันดีกว่า หลังจากที่เก็บกล่องเกลือไปเมื่อกี้ แล้วก็เรียบร้อยแต่แต่ห้า gem ไม่ได้เกราะปูอีกแล้วครับทุกคน แล้วตานี้ก็เกลือเหมือนเดิมครับ ไม่มีเปลี่ยนเลยทุกรอบ และตานี้เราก็ลงกันสามคนเหมือนเดิม แล้วก็เรียบร้อย ผ่านครับ และตานี้เราก็ได้ลงกับคนดูในช่องเราอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผ่าน และนี่ก็เป็นการลงดันทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ก็คือใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าถ้าจะลงดันด้วยการลงโลกหนึ่งนะครับ เวลาก็ สิบเจ็ด ตุลาตอนหกโมงเย็นนะครับ โอเค งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ